คุณแม่ได้อุ้มกี่โมงคะ
อ่ะคุณแม่มาคุณแม่มาลงน้ำบ้างมา
ไม่เอา ค่ะ
จริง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 เขาเขามองเขาตื่นเต้นใหญ่เลย อืมชื่นใจจังเลย
เดี๋ยวเราก็จะชินลูกเดี๋ยวเราก็จะชินค่ะ
อืมชินชินแบบปีใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเราก็จะชิน
ไปค่ะ ไปแล้วค่ะ กะคุณแม่เลยค่ะ ลงสระบ้านวันแรกดูสาวอวบของเราสิ ทำไมหนูใส่หมวกมาแล้วหนูเหมือนเหมือนกุ๊กไก่เลยอะลูก จึงจึงอาสะทำให้หนูเตะขาโชว์หน่อยสิคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะทำไมหน้าตามีความกังวลเบาๆล่ะคะถอนหายใจ
ถอนหายใจ
เอออาจารย์อาดาอาดาจ้าจ้าดาดา
อาดึงอาดึงอาดึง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 ทำปาก
สาวน้อยดูจมูกจีเป็นลูกเลย เอ้ยมันเข้มจริงๆลูกสาว